สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม FC24 นะครับ ในชื่อเดิมมันก็คือ FIFA นั่นเอง วันนี้เราจะมาหัดเล่นนะครับ ที่พูดว่าหัดเล่นก็เพราะว่าห่างหายจากการเล่นเกมฟุตบอลไปนานมากครับ เกมฟุตบอลที่เล่นล่าสุดน่าจะเป็นเกม FIFA Online 3 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเป็นภาค 4 ไปแล้ว ซึ่งไม่ได้เข้าไปเล่นเลยครับ เรามาเล่นในโหมด Kick Off กันเลยดีกว่า หน้านี้ก็จะเป็นเลือกจอยนะครับ ถ้ามี2จอยก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับ เลือกเป็นฝั่งโฮมแล้วกัน พอมาในหน้านี้ก็จะมีหลายโหมดให้เล่นเลยนะครับ เป็นบอลถ้วย บอลยูฟ่า เรามาเล่นเป็น classic match แล้วกัน ก่อนหน้านี้เล่นไปแล้ว1แมตช์นะครับผม แล้วในภาคนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งทีมชายทั้งทีมหญิง อันนี้ก็จะเป็นเลือกประเทศ อันนี้เลือกทีมครับผม เล่นเป็นทีมโปรดแล้วกันครับ อาร์เซนอล กดสามเหลี่ยมนี่น่าจะเป็นเหมือน พลังปัจจุบันหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผม เอาเป็นธรรมดาแล้วกัน อาร์เซนอลเจอคู่รักคู่แค้นไปเลย สเปอร์ อาร์เซนอลชุดเหย้า สเปอร์ชุดเยือนครับผม หน้านี้ก็จะมีให้ปรับ อันนี้เป็นการปรับแผนเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ เล่นเป็นตัวเดิมไปก่อนแล้วกัน Game setting ได้ปรับไปบ้างแล้วครับ ปรับตาม YouTube เลยครับ ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ลองเล่นไปก่อน อันนี้ปรับไว้0แต่มันชอบขึ้นมา3ตลอด ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ลองปรับอีกทีก็ได้ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น 3 นาทีพอครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อ มีเริ่มที่ Beginner Major เอาเป็น Semi Pro นะครับ น่าจะเป็น3ดาว ประมาณ3ดาว ส่วนในตัวของจอยก็ปรับตาม Winning ครับ ถนัดแบบ Winning ที่สุดแล้ว อย่างอื่นไม่รอดครับ เอาตามนี้ครับผม เอาไปเล่นกันเลยดีกว่า
You can feel the tension around the city today. There's lots of history between these two teams. It's Derby Day, but who will come out on top? Follow every twist and turn right here on EA TV.
Thanks for joining us at the Emirates on
เอาละครับ เริ่มการแข่งขันแล้ว เคลียร์ก่อนโดยสเปอร์แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนยังอยู่สเปอร์แล้ว ปัจจุบันนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ ไปที่ซอนฮึงมินซอนฮึงมินเลี้ยงไปโทษปาเตแยะมาแย่งไม่ได้ครับไปแล้ว การบังคับยังไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยชินเลย ยิ่งเกมรับยิ่งโอ้โหยิงลูกนี้ออกไปแล้วครับผม
Difficult to predict this one.
เรมเดลเล่นสั้นไปที่ซาลิบา กาเบรียล ซินเชนโกไวไล
Martin
ปาเตโอเดกาดแทงทะลุช่องอื้อหือมองไปแล้วเลยฟาวล์ครับ เหลืองหรือเปล่ายังครับกรรมการแค่เตือน เตือนก่อนตรงนี้โรเมโรต้องมาดึงเพื่อนไว้เลยบอกว่าใจเย็นนะลูก
I think that's good
จะ ล้มแบบแปลกๆเหมือนกัน ปาเตเล่นสั้นไปที่แดกแคนไลท์ไลท์มาที่มาร์ติเนลลี่มาที่ฝั่งซ้ายเปิดเข้ากลางมาเข้ามือวิคาริโอครับผม
This is the Spurs starting lineup.
แล้วเปิดยาวมา ไปที่อูโดกี้อูโดกี้ไหลมาที่แมดิสันแมดิสันโดนกาเบรียลแย่งจากเท้าเลยครับตรงนี้โอเดกาดกาดจ่ายคาเบลเคซุสส่งติดครับติดวานเดอร์เฟนแมดิสัน การในการบังคับยังไม่ค่อยชินนะครับยิ่งเกมรับนี่แบบแย่งไม่ค่อยได้ขนาดนี้แค่3ดาวนะครับ โอ้โหบอลงงๆไปหมดละ ไอ้ที่กาเบรียลเลือกจ่ายติด ลูกนี้ซาลิบายังทันครับ กาเบรียลจ่ายโอ้โหลูกนี้สวยครับซินเชนโก ซินเชนโกจ่ายมามาติเนลลี่จ่ายมาซินเชนโกซินเชนโกมาที่ปาเด กาเบรียล โอเดกา ปาเดโอ้โหติดบิโซมา บิโซมาจะสวนกลับแล้วตอนนี้ไปที่ฮอยเบีย ฮอยเบีย เปลี่ยนตัวผู้เล่นจริงๆมันใช้อนาล็อกได้นะครับแต่ผมยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นี่ใช้เป็น L1 เหมือนเดิม ไปที่เคเวนเคซุสจ่ายซินเชนโก ซินเชนโกวิ่งไปทางซ้ายลูกนี้โล่งแล้วซินเชนโกเปิดเข้ากลางก็ยังติดเหมือนเดิมครับ เหมือนการบังคับจอยมันต้องแบบบังคับให้แม่นยำกว่านี้ครับผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ไปที่ไลท์ มามาติเนลลี่ โอเดกาดจ่ายลูกนี้เอาหลุดแล้วเขาเบนเชซุสยิงลูกนี้เรียบร้อยครับรอดไม่รู้รอดขาหรือเปล่าแต่ตรงตะข่ายไปแล้วเดี๋ยวขอโทรศัพท์สักหน่อยครับผม จ่ายหลุดมาแบบงงๆมีภาพคนดูที่สวยงามขึ้นจากเกมที่เคยเล่นมา ดูแปลลูกนี้มันลอดขาไปเลยครับผม โอ้โห ยิงไปนาทีที่ 34 ครับ นำแล้วครับ 1-0
And we're back underway at 1-0.
บิซูมา แป๊บเดียวจะหมดครึ่งแล้วครับปรับแค่ 3 นาทีครับกลัวมันจะยืดเยอะ อ้าวลูกนี้จ่ายหลุดเฉยแล้วเขาไม่ ลองชิปดูชิปโอ้โหชิปอะไรวะนี่ชิป
Worry about that effort for the keeper.
เข้ามือวิคาริโอเลยครับ กาเบรียลมงมาได้เด็คแคนไลท์เด็คแคนไลท์มาเชซุสเชซุสชิปไปลูกนี้อย่างสวยแล้วส่งมาลูกนี้โอกาสจับหนึ่งทีตวัดยิงไม่เข้าครับเชซุสยิงซ้ำไปทีเรียบร้อยครับโอ้โหสองแตกครับ วิคาริโอ แล้วพี่เชซุส ตบถงครับหลุด หมดจะหลุดมาก็หลุดมาง่ายๆเลยครับ จ่ายตรงนี้อย่างสวยน่าจะเข้าตั้งแต่ลูกโอเดการ์ดแต่ลูกแคสุดมันเข้าแบบแปลกๆเข้าไปแล้วครับ
And the game restarts.
อ๋อให้เป็นลูกเป็น own goal ไปครับลูกนี้ คาริโอ own goal โอเดการ์ดมาที่ซาก้า
On to Jesus.
เชซุสโอเดการ์ดโอเดการ์ดหลุดแล้วโอเดการ์ดซัด ลูกนี้เกือบเข้า
Equal to it.
ฉะนั้นได้ลูกเตะมุมครับ น้องบีเสียดายครับ มาติเนลลี่จะเปิดมุมลูกนี้เปิดเข้าไป ปิดไลท์สวนเลยครับลูกนี้ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปนะครับอาร์เซนอลนำอยู่2-0ครับผม
He's certainly had a
ถือว่าภาพนี้สวยงามใช้ได้เลย
Than that. I think it's fair to say he hasn't
โอกาส 3 เข้าประตู 1ให้เขาไม่เสียสุด เริ่ม
And the ball is
ครึ่งหลังอาร์เซนอลเป็นฝ่ายเคลียร์ครับผมตรงนี้โทมัสปาเต้ไปที่เซเชนโกปาเต้เซเชนโกปาเต้เล่นกันอยู่ 2 คน <laughs> เซเชนโกไหลมาที่มาติเนลลี่มาติเนลลี่คาเบียเชซุส ล็อก 1 ทีมาที่เดคแคนไลท์เดคแคนไลท์มาที่โอเดกาดเลี้ยงหลุดไปแล้วเรื่องนี้โอเดกาดยิงปั่นปั่นลูกโอ้โหยังติดวิคาริโอครับวันนี้ก็เหนียวใช้ได้เลยนะ ใช้ได้นะครับโอเดกาด เปลี่ยนตัวอะไรวะเนี่ย change kicker อันหนึ่ง เออช่างมันเถอะ เปิดเลยดีกว่า
Played in now.
เปิดไปเข้ามือวิคาริโอ
Too close to the keeper, and he'll take those
แล้วใช้วิธีเปิดบอลยาวมา ติดเบนไวท์แคเบรียลซาลิบา เอเชนโกมาติเนลลี่ คาเบเชซุส ลูกนี้โอเดกาดยังไม่ผ่านครับ อ้าวทางซ้ายโล่งเลยมาติเนลลี่ลูกนี้ไม่น่าเหลือเอ้าท่ายิงโอ้โห
Not a bad save at all.
เน้นท่าสวยไว้ก่อนครับ แต่ไม่เข้าครับตรงนี้ ซาก้า เปิดไปที่เอซุสเด็กแคนไลท์ล็อก
Spurs come away with it.
โอเคฟันเดอร์เวน เฟนจ่ายติดปาเต ปาเตจ่ายไป ตรงนี้ทะลุแล้วโอเดกาดยิงเรียบร้อยครับผมเอาจนได้ ตั้งลูกเมื่อกี้ไม่เข้าอ่ะมาร์ติเนลลี่เน้นท่าสวยไป <laughs> เอ้าแล้วหัวหายไปภาพมองไม่เห็นหัวแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โห คนดูเยอะแน่นเอมิเรตสเตเดียมเลย ตรงนี้จ่ายหลุดมาที่โอเดการ์ด แล้วก็ยิง เรียบร้อยตรงตะข่าย 3-0 ไปแล้วครับ
Go once more at 3-0.
อันเดอร์เวน
Bissouma.
บิซูมา จ่ายติดเดคแคนไลท์
Really well won.
เดคแคนไลท์มามาร์ติเนลลี่อันนี้ โอเดการ์ดจ่ายลูกนี้สวยนะครับ
Continues with a good ball.
อุยกโยซาก้าโอ้โหลูกเอสุดลอยมายิงแล้วยังไม่เข้าเหมือนเดิมมั้งเนี่ยเหมือนลูกสวยจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เฮลิเคนโดนแย่นะเฮลิเคนโดนซาลิบาปิดตายแล้ววันนี้
Rice.
ไลท์โดนมันเป็นเสียบหัวทิ่มไปแล้ว บิซูมามาที่เดยันคูลูเซฟซากิ
Højbjerg.
ฮอยเบียจ่ายย้อนไปที่เครฟสกี้อาร์เซนอลแพ็กเกมรับเราตอนนี้ เซนเชนโก้เสียบ <laughs> เซนเชนโก้วืดไปแล้วตอนนี้ จ่ายไปใจมาติดซาลิบา เชซุสไปที่ทางขวาโล่งเชซุสจ่ายติดนิดเดียว เปโดปอโล และที่วานเวน เซนโก้หัวเกือบทิ่ม อ้าวกับตันโอเดกาแย่งลูกนี้สุดสวยเลยครับเราไปแล้วซาซาก้าแตะบอล แล้วลูกนี้เปิดเข้ากลางมาติเนเล่ซัดด้วยซ้ายออกไปครับ
Never looked a good idea.
อาสองมีไว้ทำไมก็ไม่รู้
One of his teammates to attack it. It's a poor decision that.
เป็นลูกเตะจากประตูของท็อตแนมนะครับ คาริโอเปิดไปที่ซอนเฮอร์มิน ติดเป็นไว้ครับ ซาก้ามาที่เชซุสมาที่มาติเนลลี่มาที่รอทางซ้ายลงเล็กกันหลายหญิงลูกนี้โอ้โห ก็ยังติดวิคาริโออยู่ การยิงก็ถือว่ายังยากอยู่ครับนี่ขนาดเป็นโหมดแค่ประมาณ3ดาว ไม่ได้เข้าง่ายๆเลยครับ
Only half the job
บอลทะลุมาไลท์แล้วไลท์จับบอลลูกนี้ปั่นด้วยขวาติดอีกแล้วครับ โรเมโรเลี้ยงไป
Now
อันนี้เคน
counter.
อันนี้เคนมาที่แมดิสันเดคแคนไลท์แย่งได้กลางสนามเดคแคนไลท์จ่ายทะลุช่องให้ ติดที่ฟานเดอร์เฟน เข้าสู่ในนาทีที่ 90 แล้วครับสุดท้ายอาร์เซนอลนำอยู่3-0ทดเวลา2นาทีครับผม ไม่ได้แย่งจากเท้าเลยซินยันโก้ไปที่มาติเนลลี่ไปที่ไม่ได้หลุดมาทางซ้ายมาติเนลลี่เปิดเข้ากลางมาโอเดกาดยิงเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โหเอาจนได้ครับ ตินโอเดกาด ต้องขอบคุณมาติเนลลี่นะเปิดมาอย่างสวย
Well, we can see it again.
แล้วหลุดมาทางซ้ายแล้วก็ เปิดไปที่โอเดกาด กระโดดยิงลูกนี้เรียบร้อยไปเลย เดยันคูลูเซฟสกี้ออกอามาเนอร์โซโลมอนลงมาครับ เขี่ยจนเมื่อยตีแล้วครับตอนนี้ฮาริเคน เรียบร้อยจบเกมอาร์เซนอลชนะไป4-0นะครับผม
Well, it was a very short performance, wasn't it? Particularly impressed with their play
เศร้าเลยครับฮาริเคน
They were really lively and
อาร์เซนอลต้องมาปลอบ แมตช์ กดข้ามไปเลย มีสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์บรรยากาศ เดี๋ยวออกไปก่อนเดี๋ยวเราจะลองมาปรับเป็นระดับที่มันยากกว่านี้แล้วกัน เนี่ยพอชนะได้เอาใหญ่เลย <laughs> เอาไปเหมือนเดิม classic match เดี๋ยวเปลี่ยนทีมกันบ้างครับ ไปเล่นเป็นไบรตันแล้วกัน ฟอร์มกำลังแรง เจอกับแอสตันวิลล่า ชุดเหย้าชุดเหย้าทั้งคู่ เดี๋ยวปรับ game setting เป็น มั่วแล้วตอนนี้ อะไรวะเนี่ย เอาเป็น professional เอาเท่านี้แล้วครับผม เล่นเลยดีกว่า
Now it's for real. The tactics and squad strengths have all been analysed by committed fans and neutral observers. A confrontation that all
From the Amex Stadium, Brighton.
ครับเขี่ยโดยเทพเจ้าเวลเบกครับ ให้มาที่อดัมลาลาน่า ไกเซโดก็ยังอยู่คือเหมือนเรายังไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะอดัมเวลเตอร์ ยอน เวลแมนส่งมาที่ซอลิมา ซอลิมาจ่ายเวลเบกลูกนี้เหมือนจะล้ำหน้า เปลี่ยน เป็น professional แล้วมาดูว่ามันจะยากเพิ่มขึ้นแค่ไหนกันครับ ลัมซี่มาที่คามาร่า โอ้โหมันจะยาก ลูกกดีน ลัมซี่โอ้โหแย่งยากมากตอนนี้ ยังแย่งไม่ได้เนี่ย นี่ เจอเวลเล่นหน้าประตูเลยครับเวสเตอร์ วิดดัง มอยสกายเซโดไหลไปที่วิโตมะลาลาน่าจ่ายซอลิมา เวลแมนทะลุมาทางขวาแล้วเวลแมน มีเวลเบกวิ่งสอดไปเวลแมนเปิดไปเวลเบกซัดด้วยขวาลูกนี้ติด เอมี่มาติเนสครับผม ไอ้เก่าอาร์เซนอลทั้งคู่ ซอลลี่มาร์ เปิดแต่มุมไป ติดดักลัดลุยนะครับ อดัมลาลาน่าย้อนมาทางซอลลี่มาร์เปิดเข้ากลางไม่ตรงเลยครับไม่กลางครับนี่ เอมี่มาติเนสเตะจากประตูครับผม เลิกเล่นสั้นมาที่ลูกาดีน ลูกาดีน ยังไม่จ่ายยังยึกยึกยักยักมาที่จาคอบแรมซี่ โอลิวัตกิน จ่ายทะลุมาลีออนเบลลี่เลออนเบลลี่ ยิงหูแต่ยิงอีกทียังไม่เข้า ประตูปิยอนไปแล้วครับตรงนี้ ดูช่อง NR เยอะไปหน่อย จ่ายมาที่มิโตมะคาอุโรมิโตมะเลี้ยงงงไปแล้วโดนมากินจับไปแล้ว มากินหลุดมาทางขวา เปิดเข้ากลางมา เกือบโดนครับลูกนี้ มีแววครับมีแววเหมือนจะแพ้ครับ โอ้โหมีกราฟิกให้ดูเป็น goal line ว่า ลูกนี้ยังไม่เข้า เตะมุมของทางฝั่งแอสตันวิลล่า เล่นสั้นมาที่จอห์นแม็กกินจอห์นแม็กกิน โดนมิโตมะแย่งมิโตมะแย่งยังเข้าทางของฝั่งแอสตันวิลล่า แม็กกินยิงลูกนี้ออกหลังไปครับผม มาที่สติล สติลไหลให้อดัมเวสเตอร์ เออร์แมน ปัตกาวกอสเวลเบก ซอลิมัส เห็นได้ชัดเลยนะว่าพอปรับระดับมาแล้ว โอกาสยิงน้อย ลาลาน่าโอ้โหเป็น แรมซี่บอลจังหวะเดียวของวิลล่าค่อนข้างชัวร์ครับแล้วยิงลูกนี้ยังติดหรือไม่จัง ไปที่โจเอลโรแมนปาสกาลกอสซอลิมัส ไม่มีช่องให้ไปแล้วซอลิมัสคืนมาก่อนครับปาสกาลกอส เวลแมนไปแล้วทางขวามีช่องครับลูกนี้เอาแล้วทางขวา จ่ายให้ จ่ายไม่ตรงเพื่อนเลย ให้รอนมิง เลี้ยงมาที่ลูกาดีน ลูกาดีนจ่ายมามิงจะหมดครึ่งแรกครับโอกาสยิงยังไม่ค่อยมีเลยทางฝั่งไบรตัน ดักลัสลุยไหลมาที่จาคอบแรมซี่จาคอบแรมซี่มันจะฟาวลูกนี้ลังเลี้ยงต่อได้ ลูเบดังเสียบไม่ล้มเลยเสียบไม่ล้มโอดีวัตกินได้โอกาสจัดมาที่ลีออนเบลลี่ยิงโอ้โหเจอสติล แล้วคืออะไรเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะอ๋อเป็นล้ำหน้า ถ้าเข้าไปก็ไม่ได้นะมี VAR ให้ดูด้วย สติลเล่นสั้นมาที่เว็บเตอร์ เว็บเตอร์มาที่ดัง ไคเซโดหมดเวลาครึ่งแรกแล้วครับ โอกาสยิงแทบไม่มีเลยครับทีนี้ พอปรับระดับแล้วโอ้โห เห็นได้ชัดเลยว่า ยังต้องฝึกอีกเยอะครับ เปลี่ยนตัวดีกว่า ขอทางขวาเป็นทาริกแลมตี้แล้ว น่าจะมีความเร็วมากกว่า เอ็นซิโซลงแทนลาลาน่า ก็มีเฟอร์กูสันนะ ลงแทน เวลเบซิอุสไป เปลี่ยนไป3ตัวแล้วครับ ปรับเกมอย่างหนัก วัตกิน กินเลี้ยงจะขอบแรมซี่ ติดมาที่ปากกาโกสทาริกแลมตี้สำรองลงมาได้บอลแล้วครับตรงนี้เอนซิโซไอ้เหี้ยลงมาเสียตังค์เลยเสียตัว ยังยิงเลย
That's not a bad save at all.
เปิดมาโอ้โหเกือบโดนอีกแล้ว
Target in the end, that will be a goal kick.
Yeah, I think you have to credit the defending there. Just enough
เตอร์ไปที่แลมตี้
moment.
แลมตี้มาที่ปากกากอสมาแลมตี้หลุดหรือเปล่าลูกนี้จ่ายลูกนี้แลมตี้โอ้โหมีโอกาสแล้วครับลูกนี้แลมตี้เปิดเข้ากลางมาไม่มีใครเลยครับ เพื่อนเติมไม่ทันเนี่ยแลมตี้วิ่งเร็วเกิน กามาล่าโอ้โห จ่ายมาแลมซี่ วัตกิน นักรัดลุย ลุยเลี้ยงเข้ากลาง ลุยยังไม่ส่งลุย แย่งยากมากๆครับ เสียบมาเลยโอ้โห ไอ้ตุกหย่อนฟาวลูกนี้โดนไปเหลืองหรือเปล่า กรรมการน่าจะยังใจดีอยู่ วิลล่ามีการเปลี่ยนตัวจอห์นแม็กกินออกอัลโมซาดิยาบี้ลงแล้วครับ ลูกเตะฟรีคิกทางฝั่งขวานักลาดลุยเปิดเข้ากลางมาเข้าทางสติลครับผม
Did look good, but so did the goalkeeper
สติลขว้างยาวเลยครับลูกนี้ ใครวะเนี่ย
A free kick awarded here. The refs viewed that as a foul.
ทีละมองลงแล้วทีละมอง ลงมาแทนแรมซี่เปเตอร์ แรมตี้ติดครับโอ้ เปิดไปที่เตลมอง
Promising looking attack this.
เตลมองหลุดมาทางซ้ายเสียบอุ้ยไปแล้วเสียบลมไปหนึ่งแล้วนี่แรมตี้โอ้โห
Trying to carve out the angle.
แรมตี้ยังแย่งไม่ได้ติดตรงนี้เปเตอร์ ไกเซโดเอนซิโซเฟอร์กูสันเอนซิโซเปิดทางขวาซอรี่มาร์โอ้โหเกือบหลุดครับลูกนี้
The game to win the ball.
อิลิเตลมอง
Luca Dean
ดิน
Making good progress here.
ดินจ่ายเข้ากลางมาโอ้โห กินไม่รู้ยิงหรือเปิดครับลูกนี้ ไปที่เบลลี่
That's
ไปที่ดัง
Really disappointing.
ไปที่เฟอร์กูสันเฟอร์กูสันมาไกเซโดไกเซโดมาเฟอร์กูสันเฟอร์กูสันไปที่เมโตมะเมโตมะหลุดแล้วลูกนี้เอาแล้วลูกนี้ ลูกนี้ต้องได้แล้วเมโตมะจ่ายเข้ากลางลูกนี้โอ้โหไม่ถึงเอ็นซิโซ่ ได้ลึกไปเข้าเอมี่มาติเนสมาติเนสมีหลอกด้วย วงไป ไกเซโดมาที่เฟอร์กูสันเฟอร์กูสันโอ้โหลูกนี้จะหลุดแล้ว เอ็นซิโซ่จ่ายไม่ทันลูกนี้ แล้วลุยเปิด
Play continues.
วัดกินวัดกินโอ้โห ฉีกแล้วลูกนี้โอ้โหวิ่งไม่ทัน แล้วไปที่เบลลี่เบลลี่ยิงโอ้โหติดสตีล
They've got their keeper to thank
เกือบโดนหลายลูกแล้วครับวันนี้ พอปรับมาเป็น4ดาวนี่เล่นไปไม่เป็นเลยครับ
Crucial time in the game. It's brilliant from the keeper.
แล้วไปที่คอนซ่ายิงโอ้โห เรียบร้อยจุดโทษ
What a chance now to win the game.
จุดโทษ โอ้โห
And the spot kick is seen as sufficient punishment. No yellow
โคซันโอ้
Yeah, I can understand the frustration.
เซฟลูกนี้ก็แล้วก็โดนแหละครับ แล้วเซฟยังไงนะครับ ยังไม่เคยเซฟมาก่อนเลย โอ้โหไบรตันกัดฟันกันแล้ว
This to strike first.
พุ่งโอ้โห ยังไม่ทันพุ่งนะ
Efficiently put away.
เรียบร้อยลิวัตกิน วิ่งไปดีใจกับอูไนเมรี่
Well, we've had to wait
น่าจะจบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายไปละ ตุปิยานไปที่มิโตมะ โตมะฟูกุซัน สั้นไหลมาที่มิโตมะ
Not much time left.
โตมะยังมีโอกาสหรือเปล่าลูกนี้เฟอร์กูสันเฟอร์กูสันมาที่เอ็นซินโซ เอ็นซินโซปาดกาวกอดยิงไกลลูกนี้ โอ้โหเทนมี่มาติเนสอีก เรียบร้อยครับ จบเกมแอสตันวิลล่าชนะไป1-0นะครับผม
And it's 3 points
โอ้โห แมตช์แรกเล่นอย่างง่าย พอมาแมตช์ที่สองนี่ไปไม่เป็นเลยครับ พอมาเจอแบบ professional เข้าไป เอาละครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้จะมาทำคอนเทนต์อะไรให้ดูใหม่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ